ดี เอฟ ซี ธรรมะนะทุกท่านทุกคนเลยนะครับคนที่อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ธรรมะนะละทุกท่านทุกคนนะครับผมไปดูกันนะครับว่าเขาทำอะไรกันนะครับผมอยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับผม ไปกันนะครับ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่สวัสดี เอฟ ซี ทางบ้านนะทุกท่านทุกคนเลยนะครับคนที่อยู่กับช่อง โจ้สายลุย สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางนรักทุกท่านทุกคนด้วยนะครับคนที่มาอยู่ด้วยกันนะ บรรยากาศกันนะครับผม เราไปชมดูใกล้ๆกันเลยนะครับ เอฟ ซี ทางบ้านนะทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับที่มาติดตามคลิปนี้ให้มากดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ค่ะเราหาเลาะทำคอนเทนต์กันนะครับผม นะ เอฟ ซี นะสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่สวัสดี เอฟ ซี ทางนู้นเลยสวัสดี เอฟ ซี ทางนั้นนะทุกท่านทุกคนเลยครับ อยู่ช่องโจ้สายลุยนะครับ มาติดตามคลิปนี้ให้มากดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับจากช่องโจ้สายลุยนะครับบรรยากาศกันนะครับ เดี๋ยวเราซูมไกลๆเลยนะครับ ซูมเลย เราไปซูมใกล้ๆกันเลยนะครับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางมันนะทุกคนนะครับ ที่อยู่ช่องโจ้สายลุยนะครับ ดูบรรยากาศกันนู่นนะครับ ดูบรรยากาศกันนะครับผม อืม อืมบรรยากาศนะครับผมพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางบ้านนะละ ทุกท่านทุกคนนะครับผมสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับที่อยู่กับช่อง โจ้สายลุยนะครับที่มาติดตามคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปท้าทำคอนเทนต์เดี๋ยวเราไป ตัดฟืนกันนะครับผมพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางบ้านนะละ ทุกท่านทุกคนนะครับที่อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับที่มาติดตามคลิปนี้จะมา กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับช่วยมาติดตามคลิปนี้นะครับบรรยากาศนะครับผม ขอขอบคุณแม่ เอฟ ซี ทั้งน้องคุณช่วยด้วยครับขอบคุณ เอฟ ซี ทางของพี่โรสตอรี่ เอฟ ซี ของ ท่านทุกคนด้วยนะครับคนที่มาอยู่กับซันโจสายอยู่นะครับที่มา ในคลิปนี้ให้มากดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมฝากซ่องโจสายอยู่ด้วยนะครับผม ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทั้งนั้นนะ ท่านทุกคนด้วยนะครับวันนี้มาอยู่ด้วยกันให้มาติดตามคลิปนี้ให้มากดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งให้โจ้สายลุยด้วยครับที่เข้ามาติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับบรรยากาศกันนะครับผมเรามาตัดฟืนกันนะครับผม ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทั้งนั้นนะทุกท่านทุกคนด้วยครับผม ที่อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับที่มากดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมฝากช่องโจ้สายลุยด้วยนะครับผม ทำ YouTube เหมือนเดิมนะครับผมพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางบ้านนะทุกท่านทุกคนนะครับผมที่มาอยู่กับช่อง โจ้สายลุยนะครับที่มาติดตามคลิปนี้ให้มากดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมบรรยากาศกันนะครับผม เรามาหาฟืนกันนะครับผม หาตัดฟืนกันนะครับผม บรรยากาศกันนะครับผมพ่อแม่ เอฟ ซี ทั้งหมดนั้น ท่านคนนะครับผมบรรยากาศอยู่สวนยางลุงนะครับผมเดี๋ยวเราไปหาป้ากันนะครับผม ให้ป้าเก็บพริกให้ก่อนนะครับผม เก็บพริกเนาะ คุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทั้งหมดนั้นทุกท่านคนนะครับคนที่อยู่กับช่องโจสายด้วยนะครับผมช่วยมาติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับผม